ครับสวัสดีครับจากตอนนี้แล้วครับ ช่างแมวตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฝาหน้า LG INVERTER นะครับ ตอนนี้ก็เบิก hub switch มานะครับ หรือจะเรียกว่า reed switch หรือ hub switch นะครับแล้วแต่นะฮะ แต่ข้างในก็คือตัว reed switch 2ตัวนะเท่าที่เห็น มีเห็นมี2ตัวนะ เดี๋ยวแกะดูก่อนว่าตัวนี้มันมี2หรือ3นะครับยังไม่แกะเหมือนกัน ก็เบิกของ LG มานะครับ part ก็ part นี้นะครับ เป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้า LG INVERTER เดี๋ยวจะมาวัดโอห์มดูกันนะ ว่ามันโอห์มมันเท่ากันไหมนะครับ ดูขาก็ น่าจะเหมือนกันนะฮะ ก็ตั้งมิเตอร์ดิจิตอลไปเป็นวัดโอห์มที่วัดเป็น K ได้ โอห์มสูงๆได้สีดำจับนี่ เดี๋ยว มันจะจับยากอยู่ มือเดียวจะลำบากนิดนึงนะครับ โอ้ลำบาก 10.16 นะครับ 2 9.79 นะครับ สองคู่ขึ้นคู่ขาอื่นขึ้นไหม แต่มีแค่2นะ สองขานี้ขึ้นไหมอ๋อขึ้นนะครับ ขานี้ 5.84 นะครับ ก็ขึ้น3ขานะครับ จะใช้2ขานี้แล้วก็2ขานี้ <coughs> 4ซ็อกเก็ต เดี๋ยวนะดูสาย สายดีขึ้นขากลางจะไม่ขึ้นนะครับ ที่มาวัดก็คือจับสีขาว แล้วขาสี สี เทาขึ้นสีแดงขึ้นสีน้ำเงินขึ้นนะฮะแต่โอห์มจะไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้อะไร เดี๋ยวก็รหัสนี้นะฮะ โอเคก็คือก็จะเป็นเช็ค3เฟสนั่นแหละทีนี้ก็เสียบอยู่นี่นะฮะ โอเค ใช่ไหมครับขอแกะแงะตัวเดิมก่อนนะครับ ตัวนี้แค่กดล็อกลงไปนะครับไม่ยากอะไร แต่ต้องระวังหน่อยจะมีขาล็อกอยู่นะครับ ขาล็อกจุดนี้นะครับ เดี๋ยวขอกดใส่กันนะครับ ขาล็อกจะมี3จุดไอ้4จุดนะจุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้ แล้วก็จุด ด้านบนนะครับ ด้านใน จุดนี้ โอเคเอาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็กดลงไปเลยนะครับ วางให้ตรงร่องนะครับ ก็ลงล็อกเลย โอเคลงล็อกแล้วก็ เตรียมประกอบนะครับเดี๋ยว อ๋อยังไม่ได้เช็คโอห์ม โอห์มขดลวดเลยนะครับ ไหนๆก็ถอดมาแล้ว ตั้งไปโอห์มต่ำแล้วกัน เช็คโอห์มด้วยนะครับอยากรู้ว่าโอห์มเท่าไหร่นะครับขดลวด8 โอห์มนะครับ8 โอห์ม น่าจะ8 โอห์มทั้ง3ขดนะครับ8 โอห์มนะครับโอเค ได้แล้ว ทีนี้ก็เตรียม ยึดตัว มอเตอร์กลับนะครับ ตัวขดลวดครับ ตัวฮอนฮับสวิตช์นี่ก็ใส่ไปแล้วนะ โอเค ตัวนี้ก็วางท่าเดิมนะครับ นี่นะ ท่าเดิมอยู่ท่าไหนก็ขีดไว้ก็ท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ลงท่านี้นะครับ ดูกันว่ามันท่าไหนที่เขาพอดีนะครับ เดี๋ยวขอเสียบซ็อกเก็ตดูก่อนนะครับ ตั้งใส่ท่านี้นะ ตัวซ็อกเก็ตต้องอยู่ด้านในนะ ใช่พอดีเดี๋ยวดูกัน น่าจะใช่นะ เพราะตัวสาย ฮับจะบังคับนะครับสาย เดี๋ยวใส่ไฟกันนะฮะ โอ เคเสียบสายนะครับ ฮอบฮับสวิตช์หรือฮอนสวิตช์นะครับแล้วแต่จะเรียก โอเคแล้วก็บล็อกเบอร์10ขัน เหมือนล้อรถนะครับทะแยง สลับ ซ้ายสลับขวาทะแยง เข้าไปเรื่อยๆนะครับข้าง บนนะครับ สลับหวากไปเรื่อยนะครับ มันจะได้เข้าเท่าๆกัน ขันให้ตึงมือนะครับ โอเค เราไล่ขันอัดแน่นอีกทีนะครับ โอเคแล้วก็น็อตนี่ออกนะครับเบอร์17ออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแม่เหล็กนะครับ ที่ฝาดูด้วยมีน็อตมีอะไรติดตรงนี้ไหมนะครับ ตัวนี้ก็จะมี คีบเป็นเหมือนใบพัดนะครับตัวนี้ เพื่อระบายความร้อนด้วยนะครับเนี่ย เป็นเหมือนใบพัดลมนะครับตัวนี้ เพื่อระบายความร้อนของมอเตอร์ ด้วย ก็ค่อยๆใส่ ลองหนีบมือนะครับ ลองมือ โอเคใส่ก็ลองหมุนดูนะครับว่าติดอะไรไหมนะครับ โอเคไม่เบียดไม่อะไร ก็หมุนเข้าด้านขวานะครับ แล้วก็ประแจเบอร์17ขันล็อกให้แน่นนะครับ โอเคแล้วก็ขันล็อกให้แน่นนะครับ เดี๋ยวจะมาขอขันยึดให้แน่นกันนะครับ ต้องจับไว้นะครับ ก็อัดให้แน่นนะครับ โอเค ขันเบอร์17ล็อกให้แน่นแล้วนะครับก็ เตรียมเปิดเครื่องดูอีกทีนะครับ รอดไม่รอดนะครับ เออนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ ก็รับโปรแกรมเลยนะฮะสั่งสปินเลยแล้วกัน แล้วก็สตาร์ทนะครับ ดูมอเตอร์นะครับ <coughs> ตอนนี้หมุนเลยนะครับที่13 นาทีเนี่ยหมุนเลย เนี่ยหมุนคล่องเลยนะครับ อันนี้เช็คเฟสได้ตรงแล้วนะครับ เมื่อกี้เหมือนเฟสมันหายไปหนึ่งฮะตัวเดิม นี่นะครับ โอเค หมุน สะบัดผ้านะครับ โอเคตอนนี้เริ่มเดินน้ำนะครับ น่าจะนิ่งแล้วเดี๋ยวรอดูด้านหลังอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้แรกๆนี่ปึ้งปึ้ง เปล่าอันเก่าไงพี่ ตัวเก่าไงตัวใหม่นิ่งนิ่งแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตึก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 นะ ดูนะครับ เริ่มสะบัดผ้านะครับ ดูว่านิ่งไหมนะครับเนี่ย ก็จะมีตึกตักตักอยู่แต่ก็หมุนรอบได้นะครับก็คือเช็คเฟส ของมอเตอร์3เฟสได้นะครับ จะเป็นเหมือนมอเตอร์ brushless นะฮะตัวนี้ ก็คือมีวัดรอบ เช็คเฟสของมอเตอร์ด้วย ว่าหมุนแล้ว มันทำงานครบทั้ง3เฟสไหมนะครับ เป็นการ protect นะครับไม่ให้มอเตอร์เสียนั่นเองนะครับ โดยการใช้ horn switch หรือ hub switch นะครับเป็นการตัว feedback ป้อนกลับ ไป สั่งให้ CPU ทำงานต่อหรือว่าจะให้หยุดนะครับ ตอนนี้ เริ่ม speed แล้วนะครับ รอดครับ คราวนี้นิ่งเลยนะครับ นี่ดูจากการหมุน แล้วก็ทำให้ประหยัดไฟด้วยนะครับ นี่แหละฮะสาเหตุที่ประหยัดไฟ ค่อยๆ speed ขึ้นนะครับ จากรอบต่ำๆไปถึงรอบสูงแล้วก็ ตัวแม่เหล็กที่ ติดกับเนี่ยที่หมุนได้ก็เป็นเหมือนใบพัดลมด้วยระบายความร้อนด้วยนะครับ เป่าหรือว่าดูด ไม่ให้มอเตอร์ร้อนด้วยนะครับ โอเค เริ่ม speed แล้วนะครับ ดูเลยครับนี่จัดละ นิ่งนะครับโอเคผ่านนะผ่านใช้ได้ โอเคครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน หวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้นะครับ ครับเครื่องซักผ้า ฝาหน้า LG นะครับ การนี้ไม่เกี่ยวกับมอเตอร์นะครับเกี่ยวกับตัว feedback มอเตอร์นะครับ LG Direct นะครับ Inverter นะครับ การทำงานของมอเตอร์ Direct นะครับ ต้องมีพัน feedback นะครับ จะเป็นปั๊มน้ำอะไรก็เหมือนกันครับคล้ายๆกันนะครับ ปั๊มน้ำอินเวอร์เตอร์ก็ใช้หลักการเดียวกัน